ອ່າ ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກະຂ້າພະເຈົ້າຈະມາແບ່ງປັນເນາະ ວິທີການຫາເงิນອອນລາຍ ວ່າຊິຫາແນວໃດຈັ່ງຄ່ອຍຈະໄດ້ເงิນເນາະ. ເຊິ່ງຄລິບວິດີໂອນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາສອນວິທີການຫາເงิນອອນລາຍເນາະ ຫາແບບໃດໃນຊ່ວງວິກິດການໂຄວິດແນວນີ້ ຢູ່ບ້ານແລ້ວຈັ່ງຊິມີລາຍໄດ້ແດ່ເນາະ. ກໍມາຖ້າໃຜເຫັນຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍອ່າຕິດຕາມກັນເນາະ. ເຊິ່ງ ອ່າເວັບໄຊນີ້ເປັນເວັບໄຊທີ່ສ້າງຂຶ້นมาเนาะ เป็นระบบอ่าการตลาดของอ่าฝั่งยุโรปพู้นแหละเนาะ การลงทุนก็แบบอ่าหาเงินผ่านอ่ามือถือแนวใดเนาะ ก่อนที่เราจะลงทุนหรือว่าอ่าควรควรศึกษาให้ดีแล้วเนาะ เพราะว่าเอ่อบางคนอาจจะเชื่อ บางคนอาจจะบ่เชื่อเนาะ ซึ่งถ้าใครเชื่อก็จะมีอ่าส่วนที่มีรายได้เป็นของตัวเองเนาะ ถ้าใครบ่เชื่อก็ให้เบิ่งผ่านไปเนาะ ข้าพเจ้ามาแบ่งปันบ่ได้ชักชวนผู้ใดให้มาลงทุนร่วมเนาะ ซึ่งข้าพเจ้าได้อ่าเฮ็ดมาเนาะ ได้ลงทะเบียนหรือว่าได้สมัครมาเนาะ เพื่อแบ่งปันผลประโยชน์จากอ่าเว็บไซต์นี้ก็ก็ได้หลายสมควรแล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาสอนวิธีการสมัครเนาะ ถ้าไผเบิ่งแล้วยังบ่เข้าใจเนาะก็ให้ติดตามคลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าไผเนาะอยากจะมาศึกษาหรือว่ามาแลกเปลี่ยนหรือว่ามาขอความคิดเห็นเนาะก็ติดตามได้เนาะ มันจะมีทางเฟซเพจอ่าพารวยเนาะ ตัวนี้เนาะ ออนไลน์พารวย ข้าพเจ้าเป็นแอดมินแล้วก็สร้างขึ้นมาในฝั่งของอ่าทีมลาวเนาะ ซึ่งอยู่ในระบบของ Crowd one เนาะ เกี่ยวกับระบบของ Crowd one นี่เนาะ มันก็จะมีอยู่ในกลุ่มเนาะ อ่าก็สามารถสนทนาหรือว่าถามกันได้เนาะ แบ่งปันกันได้เนาะ ข้าพเจ้าจะอ่าสอนทุกขั้นตอน แนะนำทุกขั้นตอน ซึ่งมีอยู่ในอ่ากลุ่ม แล้วก็จะโพสต์อ่าเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่ๆเนาะ นี่แม่นอ่าแผนการเนาะ เป็นอย่างว่าเราต้องมาสมัครแล้วสร้างเฮ็ดแนวใดถึงจะมีอ่ารายได้เป็นกอบเป็นกำ หรือว่าอ่ามีช่องทางใดแน่ที่สามารถช่วยตัวเองเนาะ เพื่อหาเงินในช่วงวิกฤตของโควิดนี้ได้เนาะ ในกลุ่มนี้เนาะจะมีการสนทนากันหลายๆเนาะ ซึ่งเว็บไซต์ที่ข้าพเจ้าจะแนะนำให้อ่าเนาะมาแบ่งปันเนาะ เพื่อเพื่อทุกอ่าผู้ใดที่ว่าอยากจะอ่าเฮ็ดคือข้าพเจ้าเนาะ ก็ศึกษาอยู่ในในระบบก่อนก็ได้เนาะ เนาะ ซึ่งเฮาเฮ็ดแนวใดเนาะ เอามือถือมาหาเงินเนาะ อยู่บ้านก็หาเงินเนาะ มันมันมันจะได้แนวใด มันได้แท้บ่เนาะ เรื่องได้นี่ได้แท้ถ้าเจ้ามีส่วนร่วมนำอ่าในกลุ่มกลุ่มเนาะ ถ้าเจ้าบ่มีส่วนร่วมก็บ่มีไผแบ่งผลประโยชน์ให้ เนาะ อันนี้บ่แม่นการชักชวนเด้อ ก็มีแต่มาศึกษาเบิ่งเนาะ ซึ่งเว็บ นี้แม่นอ่า จะมีการซื้อขายแบบอ่า เงินดิจิตอลเนาะในระบบเนาะ ที่จริงถามว่าซื้อขายบ่มันจะเป็นการลงทุนของอ่าสามปาร์ตี้ซึ่งมันจะมีพวกอ่าเกมเนาะ โดย มันจะอยู่ทางไหนเนาะ ซึ่งอธิบายแบบให้เห็นอ่าหน้าหลักก่อนเนาะ หลังจากสมัครแล้วจะเห็นทุกรายการที่มันมีอยู่ในหั้นเนาะ แล้วก็ส่วนด้านการมีส่วนร่วมหรือว่าอ่าลงทุนหรือว่า ลงทุนแล้วจะหารายได้แนวใดเนาะ มันก็มีแพ็กเกจของมันเนาะ แพ็กเกจในการอ่าสมัครเนาะ แพ็กเกจของมันก็มีมีอย่างซี่เนาะ มันจะมีสี่แพ็กเกจเนาะ มันมี Y มี Black มี Gold มี Titanium เนาะ ขึ้นนำไผว่าอ่าอยากได้หลายก็ลงทุนหลาย อยากได้น้อยก็ลงทุนน้อยเนาะอ่านี่แม่นแพ็กเกจที่ให้เลือก แล้วมันได้แนวใดเนาะ หลังจากที่สมัครเข้าไปก็จะเห็นเนาะ ซึ่งเว็บไซต์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเนาะ โดยที่มีอยู่ห้าภาษาเนาะ ซึ่งเป็นอ่าเบส เบสของเว็บนี้แม่นอยู่อเมริกาเนาะ สหรัฐอเมริกาเนาะ ซึ่งก็มาแปลเป็นภาษาจีน ญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็เยอรมันเนาะ ส่วน การขั้นตอนการสมัครเนาะ ข้าพเจ้าได้แนบลิงก์ไว้อยู่ในในคำอธิบายของกลุ่มนี้เนาะ ในกลุ่มนี้เนาะ ถ้าไผ อยากจะเข้าใจละเอียดก็อ่านเบิ่งตัวนี้เนาะ ข้าพเจ้าได้อธิบายรวมๆไว้นี้ แล้วก็ถ้ายังบ่สนถ้ายังบ่เข้าใจก็ติดต่อเบอร์ WhatsApp ข้าพเจ้ามาได้เนาะ วิธีการสมัครก็บ่ยากนะ ก็มีแต่กด ผ่านลิงก์ตัวนี้ไปเลยเนาะ กดผ่านลิงก์นี้ไป เนาะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ในเมื่อขึ้นมาแบบนี้แล้วเราจีสมัครเนี่ยนะก็จอยเนาะ จอยเข้าร่วมตัวนี้ เนาะ หลังจากจอยแล้วมันก็จะให้กรอกชื่อเนาะ username เนาะ แล้วก็อ่า ชื่อเต็มเนาะ ชื่อนามสกุลที่อยู่ของอ่าแต่ละคนหั้นเนาะ แล้วก็ ก็กรอกใส่โลดแล้วเนาะตัวนี้ แล้วก็จื่อเนาะ ให้จื่อ password ตัวนี้เนาะ กรอกใส่ อ่าตัวอย่างข้าพเจ้ากรอกใส่เนาะ อ่า เนาะ ใส่ชื่อจริงตามพาสปอร์ตเนาะตัวนี้เด้อ เพราะว่าอันนี้แม่นเราจะหาเงินอยู่ในฝั่งของเงินยูโรเนาะ เนาะ ແລ້ວກໍທີ່อยู่เนาะ ใส่ตามนี้เนาะ และอีเมลเนาะ พยายาม ถ้าใครยังบ่มีอีเมล หรือว่ายังบ่ฮู้วิธีการตั้งอีเมลก็ตั้งอีเมลก่อนเด้อ ตัวนี้มันจะเอ่ออีเมลเดียวใช้ได้ account เดียวเนาะ แล้วก็บ่ให้มี account ซ้ำกัน ถ้ามี account ซ้ำกันเนาะ ระบบก็จะปิดอ่าจะล็อกบ่ให้เข้าไปใช้งานโดยอัตโนมัติเนาะ เพราะว่าคนผู้เดียวหวังรวยหลายก็บ่ได้เนาะ ต้องได้อันเดียวเนาะ ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็พาสอ่า password เนาะ ตัวนี้ อ่า password นี่แปดตัวเลขเนาะ หรือว่าจะหลายกว่าแปดตัวเลขก็ได้ แต่ว่าใส่หลายก็ต้องจื่อให้ได้เนาะ คือจังซี่เนาะ หลังจากนั้นก็กดบ่อนนี้แล้วก็กดสมัครไปเนาะ มันก็จะสำเร็จเนาะ การแนะนำให้หลังจากที่กดปุ่มนี้ไปเนาะ ถ้ากรอกตามข้าพเจ้าบอกนี้เนาะกรอกถือกันแล้วมันก็จะ register มันก็จะเข้าไปได้เนาะ อันนี้แม่นวิธีการและขั้นตอนในการสมัครของเป็นสมาชิกที่มีส่วนร่วมหารายได้เงินหาเงินออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของ crowd one dot com เนาะ ให้ติดตามคลิปต่อไปเนาะ เพราะว่าข้าพเจ้าจะเข้าไปอธิบายในแพ็กเกจหลังจากที่สมัครแล้วต้องได้เฮ็ดแนวใดเนาะ สมัครแล้วต้องต้องได้อัปเกรดตัวเองเข้าไปอยู่ในเป็นอยู่ในระบบเนาะ ถึงจะฮู้แผนการตลาดต่างๆเนาะ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจ